ปราจีนบุรี ติดป้ายประนาม สส สว ไม่โหวตนายกรัฐมนตรี ผู้สื่อข่าวจังหวัดปราจีนบุรีรายงานว่าที่ร้านอาหารกินลมชมบึง ตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ติดป้ายประนาม สส และสว ที่ไม่โหวตรับรองนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ดังนั้นจึงตัดสินใจติดป้ายที่บริเวณหน้าร้านอาหารเพื่อประนาม สส และสว ที่ไม่โหวตรับรองให้นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ที่สมควรจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี นายเฉลิมเกียรติบรรจง อดีตนปช.เสื้อแดงปราจีนบุรี ในนามประชาชนคนหนึ่ง ได้กล่าวว่าการที่ตัดสินใจติดป้ายที่หน้าร้านเพื่อแสดงให้เห็นว่าตนเองไม่เห็นด้วยกับสสและสว รวมถึงกกต.ที่ไม่รับรองนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีตามครรลองที่สมควรจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งพรรคก้าวไกลได้รับคะแนนเสียงมาเป็นอันดับหนึ่ง และมีสสมากที่สุดในสภา การกระทำดังกล่าวนั้นถือว่าไม่เป็นธรรมกับนายพิธาที่สมควรจะได้รับการคัดเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีของประชาชน นอกจากจะติดป้ายที่หน้าร้านอาหารของตนเองแล้ว จะนำป้ายไปติดไว้ที่สะพานลอยในตัวอำเภอกบินทร์บุรีอีกสองจุด เพื่อให้ประชาชนทั่วไปที่ผ่านมาผ่านไปบนถนนสาย สามสาม และ สามศูนย์สี่ ได้เห็น จุดแรกมีการติดป้ายประนามที่สะพานลอยหน้าโรงเรียนกบินทร์วิทยา ขาล่องกรุงเทพมหานคร และจุดที่สองจะนำไปติดไว้ที่สะพานลอยหน้าโรงเรียนอนุบาลเมืองเก่าถนนสาย สามศูนย์สี่ ขาขึ้นโคราช ขณะนี้ทราบว่ากลุ่มมวลชนต่างๆกำลังเขียนป้ายเพื่อที่จะออกมาติดตาม สี่แยกต่างๆเพื่อประนาม สส สว ให้ทุกคนได้รับรู้
ก็ในความรู้สึกนะครับ ในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่ง นะครับ ไม่เห็นด้วย กรณีที่ คณะกรรมการ ต่างๆที่ตั้งขึ้นมาตามรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นสวไม่ว่าจะเป็นกกต.หรือแม้กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นมาตาม รัฐธรรมนูญ นะครับผมดูแล้วมันไม่ให้ความเป็นธรรม แก่ผู้ที่ถูกกล่าวหา เพราะว่าคุณ ที่พิธาเนี่ย จริงๆแล้วคุณพิธาเนี่ยเขาก็เป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหา ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครผิดใครถูก แต่ในสภาคุณเอาไปอภิปรายแล้ว วันนั้นอภิปรายกันถึงเรื่องคุณสมบัติของการที่ นายพิธาจะเหมาะสมเป็นนายกหรือไม่ แต่ปรากฏว่าที่ฟังการอภิปรายทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสสวประพันธ์คุณมี เสรีสุวรรณภานนท์ แสวงไอ้สไอ้สมชายแสวงการ นะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่อยู่พิจิตรไอ้วัดบางคัน ไอ้นั่นอีกคนหนึ่งกิติศักดิ์รัตนวราหะผมบอกชื่อได้วันนี้ไม่เป็นไร สิ่งที่พวกคุณอภิปรายมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยบอกตรงๆประชาชนคนบ้านนอกอย่างผมเนี่ยไม่พอใจ ในเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นร้านค้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สถานประกอบการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็มีอีกหลายที่ฮะที่จะขึ้น ที่ทราบข่าวในเมืองกบินปราจีนนี่น่าจะหลายสิบที่ เพราะตอนนี้กำลังทยอยทำกันอยู่ แต่อันนี้ที่ขึ้นเนี่ยคือเป็นการปลุกจิตสำนึกให้กับพี่น้องประชาชนคนทั่วๆไปที่ผ่านไปผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสายขึ้นทางอีสานไม่ว่าจะเป็นสายตะวันออก ที่จะผ่านไปประเทศกัมพูชา พี่น้องกัมพูชาเขาก็จะได้เรียนรู้จากพวกเราไปบ้าง ว่า คนบ้านเรามันต้องช่วยกันคิดช่วยกันพัฒนา นะครับเพราะว่าบ้านเรานี่ก็เป็นประตูสู่ ประเทศกัมพูชานะครับ นะครับแล้วก็ที่นี่เป็นตลาดแรงงานคนใช้แรงงานเยอะ
ทองสุข สิ่งพิมพ์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน